สวัสดีครับอยู่กับผมเองนะครับ ยุ้ยหรือยูกินะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดวงตาของยุ้ยนะ คราวที่แล้วบอกว่าดวงตาของยุ้ยเป็นดาว แล้วก็ส่วนสูงด้วย จริงๆแล้วผมพูดผิดนะครับ ตอนนั้นค่อนข้างที่จะเบลอเพราะว่าผมเอาเวลาไปเล่นเกมแล้วก็หลับน้อย แล้วก็แบบมันง่วงๆอ่ะ อาจจะมีเสียงแปลกๆแล้วก็ไมค์ช็อตไปนิดนึงนะครับ พอดี ใช้หูฟังแล้วก็หูฟังนี้ก็อยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันก็อาจจะช็อตบ้าง อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของดวงตายุ้ยเนี่ย ดวงตายุ้ยเป็นรูปแบบเป็นเพชรอะครับ คล้ายๆกับเพชรนั่นแหละ ข้างในมี ให้หาถอดทัดเจนทำไมเนี่ย แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นสีแดง ส่วน รอบๆเนี่ยก็เป็นเส้นเนาะ ก็จะเป็น สีน้ำเงิน ส่วนส่วนสูงของยุ้ยก็ประมาณ170ได้มั้งครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องดวงตาแล้วก็เรื่องงูของยุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของคนที่ผมจะเอามาคอลแลบด้วยนะครับ โอเค ก็ผมจะไปขออนุญาตเขาด้วยแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ดูช่องผมไหม แต่ ก็ บอกว่าเขาจะดูอะนะ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยม้าของเขาชื่อท่านโทชิ ซึ่งกูก็จำชื่อเต็มเขาไม่ได้แล้วเหมือนกัน สมองลืมอ่ะ แล้วก็ผมอาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะ พอดีแบบ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ในช่วงนี้ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวตัดเข้าเรื่องของงูแล้วก็ดวงตาเลยแล้วกัน ตรงนี้เป็นส่วนของเรื่องของดวงตานะครับ เรื่องของดวงตายุ้ยเนี่ย เขาจะเอาผ้าปิดตาไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าดวงตาของเขาค่อนข้างที่จะน่ากลัว แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครมาเห็นด้วย เขาก็เลยเอาผ้าปิดตาไว้ตลอดนะครับ ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อย แต่อย่าหาทำเลย เดี๋ยวมองไม่เห็น ยุ้ยมันมีดวงตาอยู่มันเลยมองเห็นไง ส่วนของงูเนี่ย ก็ งูชื่ออาโออินะคะ เป็นงูที่มีแบบสีขาว ส่วนปลายหางเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเลยชื่ออาโออิเนาะ แล้วก็ส่วนสูงตอนเป็นคนก็จะประมาณ190ได้นะครับ เพราะมันหล่อดี นั่นแหละ มันหล่อ ฉันไม่ได้อะไรมาก ฉันชอบความหล่อของอาโออิ ฉันเลยเอามาตั้งเฉยๆ แล้วก็นางเนี่ยจะใส่ชุดสีแบบชุดอะไรก็ได้อะ ผิวสีขาว เวลาเลือดออกเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนเวลาน้ำตาไหลเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของโลกของยุ้ยเลย ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันบินได้ด้วยนะ อาโออิ เนี่ยมันบินได้ด้วยนะ ไอเพศชายนะครับ เป็นเพศชาย <coughs> อาโออิเป็นครึ่งมังกรนะครับ แต่ว่าเป็นครึ่งมังกรชั้นต่ำนะ ชั้นต่ำแบบต่ำอะ ไอ ไม่ได้เหมือนคุณโทชินะครับ ใจเย็นนะอีหนู ส่วนคุณโทชิเนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะ ก็ไม่อยากจะเล่าประวัติอะไรของเขามาก เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอา ลิขสิทธิ์ส่วนตัว ไอ้ส่วน ที่ว่าไออาโออิเป็นลูกของมังกรชั้นต่ำนี่ก็จริงนะว่าไม่ได้อยากจะขิงเขาอะไรมาก แต่มันเป็นลูกครึ่งระหว่างงูที่สามารถกลายเป็นคนได้กับมังกรที่สามารถกลายเป็นคนได้ ซึ่งเป็นชั้นต่ำเหมือนกันนะ ก็ครึ่งต่ำครึ่งสูงนั่นแหละ เออเป็นลูกครึ่งอีกทีนึงอะนะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ ผมขี้เกียจด้วย แล้วก็ไม่อยากจะใช้เวลามากด้วย ขี้เกียจอธิบาย